ก็ผ่านมาหมดแล้ว เจอมาหมด ถูกทำร้ายมาก็เยอะ เรามันตัวแม่เนาะ ยิ่งถูกทำร้าย ยิ่งแข็งแกร่ง ตัวแม่แบบเราต้องสู้เชิดใส่ทุกปัญหา ช็อตที่ทำผมเยอะมากจนผมช็อต ช็อตไหนที่มันพังก็ต้องซ่อมสิคะ ถ้าผมช็อตก็ต้องทรีทเมนต์ Power Shot ตัวแม่ตัวนี้เท่านั้นค่ะ เพราะช็อตเดียวเข้มข้นเหมือนแอมพู เข้าซ่อมผมเสียถึงแกนผม ไม่ว่าจะเปลี่ยนผมมากี่ช็อต ผมก็ไม่มีช็อตเสีย แล้วทำไมต้องเป็นฉัน ก็เข้าใจได้นะ เปลี่ยนเยอะค่ะ มาหมดทุกลุค บางวัน 4-5 ลุคก็มี เช้ารวบตึง สายเปลี่ยนสี เย็นยืดตรง ดึกม้วนลอน แต่ตัวแม่เนาะ กี่ช็อตก็เอาอยู่ ทุกช็อต เพราะมี Sunsilk Power Shot Treatment Damage Repair ช็อตนี้ช็อตเดียว ไม่ว่าจะผมเสียแค่ไหนก็เอาอยู่ แน่นอน เคล็ดลับตัวแม่ต้องทรีทเมนต์ตัวแม่ Sunsilk Power Shot Treatment กระปุกส้ม